กำลังหลับๆ อยู่ครับ ลูกสาวบอกว่า พ่อ เก็บใบตองให้หน่อย ว่าซั่นนะครับ ไปฮอดก็บ่ได้เอาแต่อันนี้แหละครับ ตัดเบิดนะครับ ใบบ่งามก็ตัดออก ต้นกล้วยนี่ปู่ปลูกถิ่มไว้เกือบพอปีแล้วครับ บ่ได้เบิ่งนะครับ บ่ได้จับนะครับ บ่ได้ใช้ประโยชน์เลย มามื้อนี้สิได้ใช้ครับ โรงเรียนลูกสิไหว้ครูว่าซั่น ก็มีอยู่สามต้นครับ ปู่ปลูกไว้ที่มันรอดนะครับ ก็พอได้ใช้ ความเร็วคูณ 4 ครับ นี่ตัดแล้วเป็นสภาพนี้ครับ ตัดมาก็มาเอาแต่ใบนะครับ บาดนี้ ผู้นี้พับอย่างดี คาดว่าพอแน่นอนครับ แต่ว่าแก่อ่อน แก่อ่อนจั่งไปเบิ่งเอาหน้างานครับ ตัวใดใช้ได้ใช้บ่ได้นะครับ มีทั้งอ่อนทั้งบ่อ่อน แต่ว่าคัดเอาใบงามๆ ให้ครับ เวลาประมาณ 6 โมงเช้าครับ มื้อเช้า ใช้เวลาอยู่ครับตรงนี้ประมาณ 30 นาทีนะครับ ว้าย ความจริงตัวนี้ใช้กล้องหน้านะครับ ใช้กล้องหน้าแล้วก็มาปรับเอา ปรับแสงอีกนะครับ มันยังมืดๆ นะครับ ก็เลยปรับแสงขึ้นอีก เรียบร้อยครับ ถุงบักใหญ่ พร้อมสำหรับไปเฮ็ดพานแล้วครับ สวัสดีครับ